สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นำท่านมาที่วังนารายณ์ราชนิเวศครับวันนี้เป็นวันเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับเป็นวันแรก ซึ่งตรงกับวัน 14 วาเลนไทน์ด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีชุดให้เช่า ซื้อขายกันนะครับผม ชุดสวยงามมากๆเลย โอ้โห หุ่นก็เหมือนคนรูปจริงเลยครับผม สวยจริงๆเลย ราคาก็ติดบอก นี่ครับ สวยครับชุดสวยมากเลย
แหมเบียดขนาดนี้
เดี๋ยวพาชมข้างในครับ บริเวณข้างๆ ตรงนี้ถือว่าเป็นด้านหน้าของวังนารายณ์เลยนะครับ ก็เรียกว่าชุดแต่งชุดไทยครับจะแต่ง ผู้หญิงท่านหญิงก็จะแต่งอย่างนี้
ไปดูได้ค่ะ
สวยครับผม
ก่อนได้สอบถามได้นะ
สวยครับนี่ ที่เห็นราคานี่คืออย่างเดียวใช่ไหม
พร้อมเครื่องประดับจ้า
เฉพาะ อ๋อผมเครื่องประดับ
ชุดพร้อมเครื่องประดับจ้ะ
ให้เช่าด้วยขายให้เช่าอย่างเดียวอ๋อให้เช่า
ไม่ให้เช่าจ้ะ
เช่าถ่ายรูปครับนี่
จ้า
สวยด้วยครับผมโอ้ นี่ มีให้บริการครบเสร็จสรรพเลยทั้งเสื้อทั้งชุดทั้งเครื่องประดับต่างๆนานาสวยครับนี่ อยู่หน้าวังเลยนะครับใครต้องการที่จะ มาใส่แล้วก็ไปโชว์ ไปถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกครับ ตรงนี้มาที่ข้างหน้าวังนารายณ์ครับเดี๋ยวพา เดินไปชมเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นร้านค้า ให้บริการนะครับ เป็นแถวยาวไปเลย นู่นแหละครับสดหน้าวังเลยครับผม ผู้คนก็มารอที่จะเตรียม ดูขบวนแห่ครับวันนี้ น่าจะแห่ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม ขบวนก็จะตั้งอยู่ตรงนี้แหละครับผม เริ่มหัวขบวนก็จะ ประมาณหน้า วังนารายณ์เลย ยาวเลยครับ แล้วก็จะแห่รอบๆไปบริเวณ หน้า ปรางแขกปรางสามยอดแล้วก็ ศาลพระการครับ ก็บริเวณรอบๆเทศบาลเมืองลพบุรีครับ ตอนนี้ผู้คนสายแรกนี่ก็เยอะนะครับนี่ สายหน้าสวนราชา แต่ตรงนี้เราจะไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่าจะเป็นเส้นที่ยาวมากๆเดี๋ยวจะนำท่านผู้ชมไปดูด้านหน้าดีกว่า ตรงนี้ประตูเข้าวังเลยครับ ประตูใหญ่ ผู้คนก็เริ่มมารอเยอะแล้วครับ ยิ่งเย็นก็จะยิ่งเยอะ เจ้าหน้าที่ก็มาคอยให้บริการ จัดระเบียบ การเดินขบวนนะครับ ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของเมืองลพบุรีกันเลย เราจะไปชมดูร้านค้ากัน ที่ตั้งอยู่หน้าวังนารายณ์ครับ มีหลากหลายสินค้า มีหลากหลาย อาหารการกินไม่ว่าจะเป็น ผักมีผลไม้มี น้ำ แล้วก็ขนมนมเนยครับ มีทุกอย่างเลย ฝั่ง วังนารายณ์ก็จะผู้คนก็เริ่มมาจับจองที่แล้วครับผม ที่เห็นอยู่ด้านหน้า เริ่มมาจับจองที่แล้วครับ เพราะว่าจะมีขบวนแห่ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอขบวน ที่จะมาสมทบนะครับผม เดินมาจนสุดหน้าวังแล้วครับ ตอนนี้จะมี ซอยแยกออกไปอีกนะครับ คือมาซอยที่2นี้จะเป็น ซอยที่ตั้งร้านค้ายาวเหมือนกันนะครับ ซอยนี้ ลึกเข้าไปแต่จะไม่ได้ นำท่านผู้ชมเข้าไปนะครับ เพราะว่า ยาวเหลือเกิน แล้วก็ ด้านหน้านี้จะเป็นด้านทิศเหนือ ของวังนารายณ์ก็จะเป็น ปรางแขกครับ ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ สวยครับประดับประดาด้วยดอกไม้ด้วยแสงสีเสียงครับ ต้องมาดูกลางคืนครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านค้า ถือว่าเป็น ร้านค้าตั้งอยู่ด้านทิศเหนือ ของตัววังนารายณ์ครับผม ก็จะยาวไปอีก น่าจะ 2,000 เมตรได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังรอขบวนที่จะ มาแห่ สำหรับวันนี้นะครับผม ประชาชนก็ตื่นตัวกันมากเลยครับวันนี้ ให้ดูบริเวณรอบๆ นี่ด้านหน้าวังครับ เดินมาสุดเลย แล้วก็ตรงไปอีก 2,000 เมตรนะครับ จะเป็นปรางแขกก็มีประชาชนที่มารอรับชมขบวนครับผม เราเดินมาจนสุดนะครับ ตรงนี้ด้านทิศเหนือจนถึงปรางแขกแล้วนะครับ ตอนนี้ ที่เห็นสวยๆนะครับผม คือมาจากเทศบาลตำบลท่าศาลานะครับ มาจัด ดอกไม้จัด ประดับด้วยแสงสีเสียงครับ เดี๋ยวเข้าไปชมใกล้ๆครับผม มาแล้วครับท่านผู้ชมในที่สุดเราก็มายืนอยู่ด้านหน้าของ ปรางแขกครับ เทวสถานปรางแขก สวยกันเลยทีเดียวครับ มาดูดอกไม้กันหน่อยครับผมโอ้ สวยจริงๆเลยครับ ต้องมาดูกลางวันครับท่านผู้ชม นี่นะครับของเทศบาลท่าศาลาครับ ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ จัดได้สวยจริงๆนะครับผม เดี๋ยวพาชม อย่างใกล้ชิดเลยนะครับผม โอ้โหสีเหลือง ตรงนี้ดอกสีแดงล้วนนะครับแล้วก็สลับด้วยสีเหลือง
สามค่ะสองสามคุณแม่
เดี๋ยวมาดูข้างหน้าครับ
เอามือแบบอย่างเงี้ยค่ะ
สวยมากเลยประดับโอ้โห
อ่ะโอเคค่ะ
ยิ่งแต่งชุดไทยยิ่งสวยครับผมโอ้โห ดูครับดอกไม้ก็สวย โอ้เยี่ยมเลยครับผม ตอนนี้คือบริเวณข้างๆของ ปรางแขกนะครับก็จะประดับด้วยดอกไม้ยาวเลยนะครับผม เป็นรั้วยาวถึงนู่นเลยครับรอบบริเวณเลยนะ นี่ด้านในครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ พันไม้ต่างๆนานานะครับผม บรรยายไม่ถูกเลยสวยจริงๆเลย โอ้โห สวยมาก
ตัว
อันนี้ก็ผู้คนมาเยอะนะครับเนื่องจากจะมาถ่ายรูปด้วย
ไม่ไหวหนู
เป็นภาพที่สวยสดงดงามนะครับก็จะได้เก็บเป็นที่ระลึกนะครับ นี่แหละครับผมโอ้สวย สวยทุกมุมเลยครับผม นี่
เซลฟี่อ่ะที่สุด
ทุกมุมเลย ห้ามจับนะครับดูได้เฉยๆดอกทิวลิป โอ้โห สวยมาก นี่แหละครับให้ดู ไฮเดรนเยียนะครับนี่ เห็นชื่อแล้วครับผม สวยครับ สีม่วงก็จะมีสีชมพู ม่วงอ่อนม่วงออกจะ ม่วงครามนะครับผม และดอกไม้ที่เราไม่รู้จักอีกเยอะแยะนะครับสวยมากเลย
นี่ไง
เราเดินมาข้างในนะครับในสุดของ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยลงมา
ปรางแขกแล้วครับ
เชิญเลยค่ะ อ่ะขออนุญาตนะเปิดได้
พาชมดอกไม้กันล้วนๆเลยนะครับผม เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆ ดูใกล้ๆครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็จะมีการแสดงดนตรีด้วยนะ ของตำบลท่าศาลา ตอนนี้เรามาดูด้านหน้ากันหน่อยครับถนนโล่งเลยครับเนื่องจากว่าเขาจะมีขบวนแห่ครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแล้วครับผม ถนนตรงนี้ปิดหมดเลยครับข้าง ปรางแขกสี่แยกปรางแขกครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไม่ได้นะครับ ก็จะมีขบวนแห่อย่างเดียว ตอนนี้ผู้คนก็จะมานั่งรอที่ ข้างๆข้างหน้าปรางแขกครับ คืออยู่ด้านทิศเหนือของปราง
ครับในขณะนี้ก็ 16:35 นาทีแล้วนะครับ ปิดการจราจร
สวยมากเลยครับผม